แกไปกินนมแมวแล้วแกไม่โดนแมวกินแกเหรอ
มีตังมา
มีตัง มีตังเป็นนกนะ มีมีตังไม่ใช่แมว มีตังมานอนกินนมแมวได้ไง มีตังไปนอนที่ มีตัง
มานี่เลย
แล้ว
มีตัง มาหาพี่โอเดี๋ยวนี้
ดูทำ
มา
ทำโอ้น่ะ
อย่าให้เดินไปรับมานี่เดี๋ยวนี้
มีตัง มีตังทำไร มีตังนอนเหรอ มีตังจะนอนเหรอ เหรอ มีตังจะนอนเหรอ มั่งมี มั่งมี มีตังจะนอนแล้วนะ มีตังนอนกับใคร ฮะ มีตังนอนกับกอหญ้าเหรออันน่า อืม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 
เผ็ดจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจ ลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษา